วิธีแทงหวยฮานอย เลือกเมนูแทงหวย เลือกหวยฮานอย หวยฮานอยหรือหวยเวียดนามเปิดให้เดิมพันทุกวัน เปิดรับแทงตั้งแต่ตี 1ถึง 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย อ่านกติกาเพิ่มเติมได้ที่ปุ่มกติกา วิธีกดเลขเอง คุณสามารถระบุตัวเลขเองได้ทันที และแบบ 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างจะมีตัวเลือกเพิ่มเติม เลือกจำนวนตัวเลขที่ต้องการจะแทง ระบุตัวเลขลงในช่อง แล้วกดปุ่มใส่ราคา ระบบจะแสดงรายการตัวเลข แล้วกดปุ่มส่งโพย ตรวจดูโพยแล้วกดปุ่มยืนยันการส่งโพย คุณสามารถเรียกดูโพยที่ส่งแล้วได้ที่ปุ่มประวัติโพย หรือเมนูโพยหวยที่หน้าหลัก